ข้าจะนั่งที่ที่ข้าต้องการ ท่านผู้อาวุโสอย่าบังคับข้าเลย
อะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าคนในตระกูลกูจะคิดจะต่อสู้กันเอง คุณหนูได้โปรด อย่าทำตัวเห็นแก่ตัว หากคุณหนูยังกระทำเช่นนี้ต่อไป มันจะส่งผลไม่ดี ต่อเพื่อนของคุณหนู โดยเฉพาะเสี่ยวเยี่ยน หยุดพร่ำเรื่องไร้สาระได้แล้ว เจ้าจะเป็นคนแรกที่จะได้ทดสอบพลังของข้า ใครกันที่กล้าเข้ามายุ่งกับที่นี่ และยังกล้ามาทำลายทรัพย์สินของตระกูลกูอีกด้วย ข้าไม่สนจะเกิดอะไรขึ้นกับทรัพย์สินของตระกูลกู มันก็เรื่องของพวกเจ้า เจ้าคิดจะมายุ่งกับลูกศิษย์ของข้า ข้าจะฆ่าเจ้าทั้งหมด
นั่นมันปรมาจารย์ผู้ใช้สายฟ้านี่ ไม่สิ ผู้อาวุโสต่างหาก ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน เขาคือ ผู้อาวุโสเจียหนาน หัวหน้าคฤหาสน์ชั้นใน
อะไร
ท่านคือเจียหนาน หัวหน้าคฤหาสน์ชั้นในอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง นั่นข้าเอง ฮ่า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 ในครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน ข้ามีบางอย่างอยากถามเกี่ยวกับเจ้าหน่อยนะ แต่ข้าก็ไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของข้า เจ้าและสุนเอ๋อเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆ ข้าจะอนุมัติในการแต่งงานในครั้งนี้ ปางเทียน ข้าว่าเจ้าบ้าไปแล้ว เราคนในตระกูลสายฟ้า ออกมาได้แล้ว เจ้าคิดว่าตระกูลเสี่ยวไม่มีการสนับสนุนใดๆเลยงั้นหรือ ใครกันต้องการให้เสี่ยวเยี่ยนตาย ก็แสดงตัวออกมาซะ ข้าเลยอยากเห็นจริงๆ ว่าใครต้องการจะรังแกลูกศิษย์ของข้า เจ้า
ผู้อาวุโสเฉียง อย่าทำตัวเร่งรีบเกินไป
เอ๊ะ นี่เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมข้าถึงไม่รู้ตัวเลย <coughs> มันก็เป็นความจริงนะ ที่เราไม่สามารถบังคับหนุ่มสาวให้อยู่กับเราตลอดไปได้ เมื่อเขาโตขึ้นแล้ว ระวัง
ฮ่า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 ชิงหยาง
ท่านผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลไป แค่ปล่อยให้ตุนเอ๋อนั่งในที่ที่เขาต้องการ ตกลง นายพลกองทัพทั่วไป กูชิงหยาง
ขอบคุณนะท่านพี่ชิงหยาง
ช่างเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ ทั้งหล่อทั้งทรงพลัง บุคลิกดี สถานะสูง มันคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเขาถึงทำให้ข้านั้นประทับใจอย่างมาก เขามองข้าไม่ต่างกับคนในตระกูลกู่ และเป็นมิตรกับข้าอีกด้วย เขาเองก็เป็นเหมือนพี่ชายของข้า ณ บัดนี้ก็ได้ถึงเวลาแล้ว โปรดทุกคนเงียบลงก่อน เริ่มพิธีได้เลย กรุณาขึ้นไปยังบนสนามด้วย
สายเลือดของตระกูลกู่ถูกแบ่งออกเป็น10ระดับ เฉพาะผู้ที่เกินระดับ4เท่านั้นถึงจะเข้าร่วมพิธีได้ ทั้ง10ระดับจะแสดงถึงความต่างขั้นของพลังอำนาจ และก็ศักยภาพ ผู้อาวุโสได้เลือกคนจากในตระกูลโดยการพิจารณาจากระดับของสายเลือดผู้มีส่วนร่วม โดยจะแบ่งออกเป็น ถิง จิน จื่อ ฉี ไฉ แล้วท่านพี่ซุนเอ๋ออยู่ในสายเลือดไหน ปีนั้นตอนที่ข้าอยู่ในตระกูลฮุย ข้าได้ทดสอบสายเลือดของข้า สายเลือดของข้าอยู่ที่ระดับ8แต่ระดับเลือดสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ เมื่อพลังนั้นได้เพิ่มขึ้น ระดับสายเลือดของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ข้านั้นไม่ได้ทดสอบมันมานานแล้ว ข้าเชื่อว่าซุนเอ๋อจะทำให้พวกเขาประหลาดใจได้ในวันนี้ สิ การทดสอบกำลังเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้ ตามกฎแล้วเราเริ่มต้นจากผู้ที่มีศักยภาพต่ำ
ข้าจะมาเป็นคนแรกเอง
หนึ่งในสี่นายพลผู้ยิ่งใหญ่ เฮยหยาน เอ๊ะ วีรชน8ดาว นี่คือศักยภาพต่ำสุดในตระกูลกู่แล้วงั้นหรือ แน่นอนว่าไม่ เพราะคนนี้
เออ ไม่ใช่ตาของข้างั้นเหรอ ผู้ชายคนนี้จะรีบไปไหนกัน เราเพียงต้องทดสอบเขาก่อน การทดสอบสายเลือดเริ่มกันเลย ก้าวไปข้างหน้าแล้วทำแบบทดสอบ อะไรกัน ระดับ8เขามีความทัดเทียมเท่ากับคุณหนูซุนเอ๋อใช่หรือไม่ ไม่เลย ซุนเอ๋อกำลังปรับปรุงพลังของนางเช่นกัน
วีรชนระดับ8ดาว หนึ่งในสี่นายพลผู้ยิ่งใหญ่ เฮอหยาน ระดับ8คนที่มีความสามารถระดับจือจิน อย่างที่คาดไว้ นั่นคือจือจิน บุคคลเหล่านี้มีประโยชน์อย่างไร นอกจากชื่อเสียง คนในกองทัพได้รับการส่งต่อไปยังรุ่นต่างๆ มันจะสามารถช่วยเพิ่มอำนาจของเราในสถานการณ์ต่างๆได้ ทำให้เราได้รับข้อเปรียบมากกว่าข้อเสีย แต่หลังได้รับการยอมรับจากตระกูล เราต้องใช้เวลาตลอดทั้งเดือนในการปรับตัว เมื่อนั้นเราจึงสามารถใช้พลังของมันได้ ซึ่งมันจะเป็นพลังของตระกูลที่ส่งต่อให้กับเหล่ากองทัพ
เอาละไปได้ เอาละโปรดลงไปรอข้างล่างก่อน รอการทดสอบถัดไป รองั้นหรือ ข้าต้องการที่จะท้าทายเจ้า และแน่นอนเสี่ยวเยี่ยน ข้าจะลดระดับไปสู้กับเจ้า ฮ่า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 ไอเด็กเหลือขอนั่น นี่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี อ๋อ ยังมีอีกหนึ่งคนที่ต้องการแข่งขันกับเสี่ยวเยี่ยนงั้นหรือ ข้าเองก็ต้องการตรวจสอบเปลวเพลิงสวรรค์ของเขาเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร
พวกเราอย่าเข้าไปยุ่งกับพวกนั้นเลยดีกว่า
เจ้าว่าไป เจ้าสามารถเลือกคู่ต่อสู้ของเจ้าได้นะ มันเป็นกฎของตระกูลกู ตระกูลของเสี่ยวเยี่ยนนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลกู ถ้าเจ้าเห็นด้วยก็มาสู้กับข้าซะ เราจะใช้การต่อสู้นี้เพื่อพิสูจน์พลังของเจ้า หากเจ้าไม่ต้องการที่จะต่อสู้ก็ออกจากตระกูลกูไปซะ
เจ้า
ข้าเสี่ยวเยี่ยนตกลงในการต่อสู้ครั้งนี้ เจ้าก็พอมีความกล้าบางอย่างอยู่ วีรชน5ดาว vs วีรชน8ดาว เราต้องปกป้องคนอื่น โอ้ เจ้าเด็กคนนี้ ข้านั้นได้ออกจากตระกูลของข้า และได้เผชิญหน้ากับการต่อสู้นับไม่ถ้วน ในเวลาไม่กี่ปี ข้านั้นได้พยายามมากกว่าอัจฉริยะของตระกูลนี้อีก ข้านั้นไม่สนเกี่ยวกับสายเลือด แต่สำหรับซุนเอ๋อ ข้าจะไม่ยอมแพ้กับการต่อสู้ครั้งนี้ และก็จะไม่มีทางแพ้ด้วย